โอ้น้องกางเกงน้องเลอะหมดแล้วฮะ แม่จะว่าไหมเนี่ย ไม่เป็นไร แม่รู้ แม่รู้ว่ามาทำงาน
เดี๋ยวแวะบ้านแล้ว
ครับไกด์เด็ก เปรม เปรมกับ โบนัส อ้าวไกด์คนนี้ชื่ออะไรครับ ต้นนะครับอ้าวพาพี่ไปพี่คนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเต็นท์ครับ
อ่าต้นพาเต็นท์ไปนะครับ อะเอ๋
น่ารักจังเลยชื่ออะไรคะ
ทำไมทำไมโดนขังอย่างนี้ล่ะคะ
ไม่ใช่เขา ไม่ใช่เขาอยู่ในบ้านโดน
<laughs> เอออ๋ออ๋ออยู่ในบ้านอยู่ในบ้านนะฮะ
สองคน
น่ารักจังเลย ไปเสียแล้ว
อายคือ
ท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านทาป่าเปาห้วยทรายขาวโฮมสเตย์ฝากไปดูกัน เด็กพามานะครับ มีอะไรโทษเด็กนะฮะ ดูปลาดุกมาดูปลาดุก
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ใช่ไหม โอ้
ใหญ่เท่าแขนอ่ะ
ถ้าเรากระโดดลงไปเราจะโดนกินไหม
ไม่ครับมันไม่
ปลาดุกปลาดุก
เราลองเอาขาแหย่ลงไปดูดิ
ก็มันเป็นเกือบนักเรียน
เออ เอาเป็นเกิบนักเรียนเกิบแปลว่ารองเท้านะฮะ ดูเขาไม่เขาไม่ขายใช่ไหม
เขาไม่เขาไม่เขาไม่
เขาเลี้ยงไว้ทำไมนะ
ไม่ไม่จะแอบกินได้ปะ
เขาเลี้ยงไว้ทำไม
เลี้ยงเลี้ยงดูเล่นเหรอ
เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ให้นักท่องเที่ยวมาดู
เลี้ยงเทียม
ให้นักท่องเที่ยวมาดูไปไปดูอะไรนะลำห้วยเหรอข้างในนู้นเหรอ ไปดูลำห้วยดีกว่าเป็นยังไง
ฟักข้าวเออ
เออ มันเหมือนกับโคมไฟอ่ะ เฮ้ย
ข้าวเออใช่
เหมือนโคมไฟแดงๆ อ๋อ
เพื่อ
อ๋อ นี่พี่ อ่า อันนี้ยังเขียวอยู่ โอ้ มันหกลกตกเละ
ระวังมีกัดแล้ว
เฮ้ยข้างในมันมีเม็ดมันเป็นสีอย่างนี้ด้วยอะเท่อะ
ใช่ค่ะใช่ เอาไปทำนะประโยชน์มากนะ
อืม
ไม่กินด้วย เออเปรี้ยวเปรี้ยว
ลองลองลองกัดดู
พี่เมย์เมื่อกี้เราเก็บ พี่เอาลงทุนซื้อมาเลยนะเนี่ย
ลองจับดู
พี่ซื้อมาเลยเหรอเนี่ยหมายความว่าไม่ใช่เอามาไม่ใช่อันนี้
กับกับกับ เจ็บอยู่นะฮะ
อร่อย
พี่ซื้อมาเท่าไหร่
กินได้เหรอพี่อ๋อมีสวนแก้วมังกรตึมเลยฮะ ศูนย์การเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งบ้านทาปะเปาเนี่ยนะฮะ อันนี้เขาปลูกอะไรครับ พอจะรู้จักไหมฮะ พริกเหรอครับ พริก มีขนุนด้วย มีใครอยากกินขนุน
ขนมที่เงินตกลูกกระบะ
ไม่ไม่ใช่ฮะ อ่าอันนั้นมันมีสลึงฮะ ขนุนครับขนุน ใช่ใช่สุกๆเขาคงเก็บไปแล้วครับ ไหนน้องบอกน้ำเยอะไหน โอ้โห อ๋อช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะเดือนธันวาคมฮะ หูยน้ำเพียบเลย
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
เมื่อกี้ไงมีปลาดุกเลี้ยงเต็มเลยโอ้โหย
ไม่นั่งเรียงหลายๆคนผู้หญิง
โอ้ไปนั่งเรียงหลายๆคนสวยดี
สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ที่อื่นนะ
เหมือนสายเล็กๆนะ